สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาสาธิตวิธีการ ทำอวนกันนะครับ เนื่องจากว่าปลาเราได้โตเต็มที่แล้วเรากำลังจะเก็บผลผลิตนะครับ เราต้องมีอวน อวนตัวนี้นะครับ ยาว สามสิบ เมตรนะครับ ทำจากอันนี้เป็นทุ่นลอยนะข้างบนทุ่นลอย เพื่อที่จะพยุงอวนไม่ให้มันจมข้างบนนะครับ แล้วข้างล่างเราต้องใส่ตะกั่วนะครับ ตีนอวนตรงนี้นะครับ เราต้องเย็บตะกั่วซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราต้องทำเอง ถ้าเราจะจ้างเขาทำก็ได้นะครับ อวนผืนนี้หนึ่งราคา หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเราจ้างเขาทำนะครับ แต่ผมจะมาวันนี้เราจะมาบอกรายละเอียดของการทำอวนว่าค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในการประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะ ทำมันขึ้นมานะครับ อวนผืนนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ซื้อจากร้านไทยวัสดุ เป็นอวนตะข่ายสีขาวนะครับ เป็นมุ้งสีขาวเรียกว่าเบอร์สิบหกนะครับ ยาว สามสิบ เมตร ปากบ่อเรายาว ยี่สิบห้า เมตร มันก็ใช้กับปากบ่อ ยี่สิบห้า เมตรพอดีนะครับ เพราะว่า ความยาว สามสิบ เมตร มันจะเป็นถุงพอดีนะครับ ไม่ไม่ยาวเกินไปไม่เกะกะนะครับ วิธีการทำเราก็ซื้อตะข่ายมาหนึ่งม้วน นะครับ แล้วก็ เอา ทุ่นลอยมันร้อยกับเชือกไนลอนตรงนี้นะครับ แล้วก็เย็บเข้าหัวอวนนะครับ ทั้งหมด สามสิบ ตัวก็เย็บหก หกสิบ ครั้งนะครับ เพราะว่าเราต้องเย็บล็อกเขา ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ อันนี้คือแรงงานนะครับต้องใช้คือเย็บ สามสิบ ครั้งนะครับ เย็บมัดนะครับ แล้วส่วนตีนของอวนนะครับ เราก็ใช้ตะกั่วแบบนี้นะครับ ในการที่จะเอามาทำใส่สายนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เรา ตะกั่วเขาจะร้อยมาแบบนี้นะครับ เราจะร้อยร้อยเข้ามาในอวนห่างกันประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ค้อนตอกเนี่ยนะครับ เวลาครบ ห่างกัน สามสิบ เซนจากนี่มาเนี่ยนะครับ มานี่มานี่ สามสิบ เซนแล้วก็ตอกใช้ค้อนตอกเลยนะครับ มันก็จะพับ ไม่ให้มันเลื่อนได้ตะกั่วนะครับ แล้วเราก็จับมาเย็บที่ตีนอวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมด ความยาว สามสิบ เมตรห่างกัน สามสิบ เซนต้องใช้อวนประมาณ เก้าสิบ เมตร ก็เย็บอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนะครับ เอ่อเอาไม่ใช่ครับขอโทษครับ เย็บอีก เก้าสิบ ทีนะครับ เพราะว่าเราจะล็อกตัวเม็ดตะกั่วให้ติดกับตัวตีนอวนไม่ให้มันหลุดออก มันจะได้ดึงตีนอวนถึงถึงพื้นดินนะครับ แล้วก็เป็นว่า <coughs> ตัวนี้เย็บอีก เก้าสิบ ที ตัวนู้นเย็บ หกสิบ ที <coughs> ทั้งหมดเย็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนะครับ นี่คือแรงงานนะครับ ท่านต้องเย็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ระหว่างตีนอวนกับตัว ตัวทุ่นลอยนะครับ งานก็จะออกมา สำเร็จครับ ก็ทั้งหมดต้นทุนผมรวมหมดแล้วนะครับ สองพันแปดร้อย บาท ก็ประหยัดค่าแรงไปหมื่นหนึ่งแต่ท่านต้องทำเองนะครับ ไม่ใช่สั่งแล้วไปรับที่ร้านนะครับ ซึ่งมันก็เสร็จเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงปลาเราต้องทำเองนะครับ วัสดุต่างๆนะครับ ดูสิครับ ใช้ถังน้ำถังทุกอย่างของถูกหมดนะครับ พวกนี้ใบไม่กี่ตังค์นะครับ สามร้อยห้าร้อยนะครับ เราก็ใช้ ในกิจการเลี้ยงปลาได้หมดนะครับ ลองทำดูนะครับ ดูอย่างบ่อปลาบ่อนี้นะครับ เราเลี้ยงปลากระโห้นะครับ ตอนนี้ มีปลากระโห้ในนี้ประมาณ ห้าสิบตัวแล้วนะครับ เราก็จับขึ้นมา แล้วเราก็จะ หัดให้มันกินอาหารเม็ดนะครับ ต่อไปเราจะใช้อวนใบนี้ลากปลากระโห้ขึ้นมา แล้วจะมีถังแบบเนี้ย ใส่ปลากระโห้ทั้งหมดอีกประมาณ สี่ห้า ใบนะครับ เพื่อที่จะเอามาขุนในในอ่างเรานะครับ แล้วก็จำหน่ายได้เลย นะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ